อุปกรณ์ครบนะคะ รถบ้านเราก็จัดเตรียมแล้วเรียบร้อย เราจะเอาเรือไปด้วยนะคะ ในการตกปลาครั้งนี้ แต่ส่วนน้องมินโม่ไม่ได้ไปด้วยนะ น้องมินโม่ต้องอยู่บ้านคนเดียว พร้อมลุยกันเลยค่ะ จอดพักแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะกินขนมแล้วก็กินไอติมกันค่ะ ก่อนที่จะออกเดินทางต่อไปที่แคมปิ้งที่เราจะไปตกปลากันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่ามีขนมอะไรอร่อยให้เราทานกันมั่ง ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่อองเคยมาครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่ เราจะไปเล่นสกีที่ฮัมสเตอร์ดัมนะคะ ถ้าใครติดตามอองจะรู้ว่าร้านนี้มีของกินเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรให้เรากิน นี่นะคะ ข้างในเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อันนี้คืออันที่อองจะเอาไปกินอันนี้อร่อย เดี๋ยวอองจะพาไปดูฝั่งนี้ โอ้เบเกอรี่ร้านดังนะคะที่บิจิโร นี่นะคะคือแม่น้ำที่เราจะมาตกปลา Fiskkonkurrens นะคะ แม่น้ำใหญ่มากๆ มันจะแบ่งโซนนะคะ โซนที่เราขับอยู่ตอนนี้นะคะ คือโซน1แล้วข้างหน้าที่เราจะไปนะคะ โซน2โซน3นะคะ ก็จะแบ่งไปเรื่อยๆ เป็นแม่น้ำที่ใหญ่มากๆ เรามาดูกันค่ะว่าโซนที่เราจะตกปลาแล้วเราจะพักเป็นยังไงนะคะ ถึงแล้วค่ะที่แคมปิ้งที่เราจะพักนะคะ ตรงนี้เลย แคมปิ้งแต่ละทีนะคะ ของกินไม่รู้จะแน่นไปไหน นี่นะคะ ผักเผือกมีหมดทุกอย่างนะจ๊ะ อันนี้เป็นของอาทิตย์ที่แล้ว อันนี้ที่ซื้อมาใหม่ แน่นมาก ไม่รู้จะแน่นไปไหน ทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนมีหมดจ้า เดี๋ยวเรามาดูของแห้งกันมั่ง อันนี้เป็นโซนของแห้งนะคะ เครื่องปรุง นี่ก็จะเป็นมาม่าขนมซอส พริก แน่นมาก อันนี้ก็ <laughs> ยังไม่พ้น เครื่องดื่มอาหาร ยังไม่หมดค่ะ ยังมีแตงโม ขนมที่เราซื้อมาจากร้านที่เราจอดนะคะ ของกินแบบล้นๆ ให้ดูวิวข้างนอก ตรงที่เราจะตกปลานะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่ออง วันนี้นะคะอองก็เปิดตัวของอองนะคะ อยู่บนรถบ้านของอองนั่นเองค่ะอองกับคุณสามีก็พาทุกคนมาตกปลากันค่ะ ตกปลาครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่ตกปลาแบบธรรมดาเหมือนครั้งก่อนๆที่อองเคยพาทุกคนไปตกนะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะมาตกปลา เพื่อชิงเงินรางวัลถึง 400,000 บาทเลยค่ะ เย้ ปีก่อนๆนะคะ มีรางวัลสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีรถมีเงินนะคะ แล้วก็มีที่พักตั๋วเครื่องบินนะคะ แต่สำหรับปีนี้นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้คือเป็นช่วงโควิดนะคะ ก็ คนไม่เยอะเงินรางวัลก็น้อยลงนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถึงเงินรางวัลจะน้อยนะคะ แต่เราก็จะพาทุกคนมานะคะ ปีนี้ก็เป็นปีแรกของอองนะคะ ที่มาตกปลาครั้งนี้ ตอนนี้อองก็ได้ถึงแคมปิ้งที่ที่เราจะพักแล้วนะคะ ตรงที่เราจะตกปลาก็ไม่ไกลจากที่แคมปิ้งมาก คือเราสามารถตกปลาหน้าแคมปิ้งได้เลยตรงที่อองพาทุกคนเดินไปดูเมื่อตะกี้ คือเรานอนริมน้ำคือบรรยากาศดีมากๆ แต่เสียดายในช่วงที่เรามานะคะ อากาศไม่ค่อยดี แต่ว่าทุกคนอากาศไม่ดีคืออากาศที่เหมาะสำหรับการตกปลานะคะ อากาศดีมีแดดนะคะ ปลาไม่ชอบกินเหยื่อนะคะ ปลาชอบอากาศไม่ดีนะคะ อากาศแย่ๆนี่เหมาะมากสำหรับการตกปลาค่ะเอาละค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้อองด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าอองจะได้เงินรางวัลหรือเปล่า แต่ก็ซื้อตั๋วไปแล้ว 3 วันรวดเลยนะคะ ก็คือจะตกพรุ่งนี้ เมื่อรืนนี้ แล้วก็วันเสาร์นะคะ ก็คือ 3 วันนะคะ อองซื้อตั๋วไปเป็นเงิน 900 โคนนะคะ 3 วัน ถ้าเหมา 3 วันอาจจะถูก จะอยู่ที่ประมาณ 900 โคนนะคะ ก็คุณสามีเป็นคนจ่าย อองไม่แน่ใจก็ประมาณนี้แหละที่นางเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้อากาศข้างนอกนะคะ ก็ดีค่ะ มีแดดนิดหน่อยนะคะ แต่ก็มีลม เพราะว่าเรานอนริมน้ำมันก็หนาวนิดนึงนะคะ อองก็เลยเข้ามาข้างในรถบ้านของอองเพื่อที่จะทำเค้ก <laughs> ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิดแล้วค่ะ อองจะทำเค้กนะคะ คือไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ตอนนี้มันว่าง คือเราเริ่มตกปลาพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นอองก็เลยจะหาอะไรทำ อองก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรมาเพื่อที่จะทำเค้กนะคะ อ้อ ลืมบอกไปว่า การมาตกปลาครั้งนี้นะคะ คุณสามีนะคะ ก็ได้ชวนลูกน้องของคุณสามีนะคะ มาทั้งบริษัท <laughs> คือไม่ถึงกับทั้งบริษัทในแผนกที่คุณสามีทำงานนะคะ ก็ชวนมากันเยอะมากๆเลยนะคะ คงจะสนุกอะค่ะสำหรับคุณสามี เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่มีผู้ชายล้วนแล้วมีอองที่เป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอองก็จะขอตัวไปทำเค้กทำอาหารแล้วเดี๋ยวยังไงมาดูกันค่ะว่าการตกปลาครั้งนี้จะสนุกสนานแค่ไหนนะคะ อองจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนค่ะ
เป็นการทำชีสเค้กครั้งแรกบนรถบ้านนะคะ อาหารแคมปิ้งวันนี้นะคะ หลังจากทำเค้กเสร็จก็จะกินต้มมาม่าใส่ผักเยอะๆ เน้นๆ มีเห็ดมีหมูด้วยจ้า กินง่ายๆนะคะ วันนี้กินเสร็จจะได้พักผ่อน เตรียมพร้อมพรุ่งนี้สำหรับวันตกปลาจ้า อาหารเช้าก่อนที่เราจะไปตกปลานะคะ ผัดกะเพราหน่อไม้ค่ะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทานง่ายๆค่ะ เติมพลังก่อนที่จะออกไปลุยตกปลาครั้งนี้นะคะ วันแรกค่ะ Day 1 อุปกรณ์ตกปลาของเราพร้อมนะคะ ดูการแต่งตัวของคุณชายนะคะ แน่นมากเลยค่ะ รองเท้ากันน้ำ ชุดกันน้ำ ทุกอย่างพร้อม เบ็ดตกปลาแล้วก็เรือนะคะ พร้อมลุยกันค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราตกแบบธรรมดานะคะ เรายืนตกอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนแผนค่ะ คือเราจะไปกับเรือนะคะ เรือที่เราเอามา เราจะนั่งเรือแล้วก็ล่องไปแล้วก็ตกไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าองจะได้นะคะ วันนี้สู้ๆค่ะ สามคนนั้นนะคะ อยู่ที่พักเดียวกับอองนะคะ แก๊งสามหนุ่ม ก่อนลงเรือนะคะ เราก็ต้องมีแจ็คเก็ตนะคะ แล้วก็อุปกรณ์พร้อมนะคะ พร้อมลงเรือได้ Yes ปลาตัวแรกของอองค่ะ คุณชายได้ปลาแล้วค่ะ
Ta deg der. Skal vi se.
อุ้ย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 ปลาของคุณชายค่ะ คุณสามีได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ my god สวยไซส์กำลังพอดีเลยค่ะ อุ้ยโอ้โอ้ฟโอ้ตัวใหญ่มากโอ้มามา ฟีฟัน
Oi.
ฟีฟัน ชัมเบอร์ฟิน
Se.
โอ้ยยะโอ้โห คุณสามีได้ไซส์ที่สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ยังคงตกปลาวนไปค่ะ นี่ก็เป็นเวลา 3 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ที่เราตกปลาค่ะส่วนเรือเราจะทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าแบตหมดนะจ๊ะ ดีนะที่กลับมาถึงที่เดิมได้ ไม่งั้นตายจ้า อยู่กลางทะเลสาบ อาหารเย็นวันนี้นะคะ ที่แคมปิ้ง เราจะทำปอเปี๊ยะทอดกันค่ะ เพื่อนคุณสามี request มานะคะ อยากให้ทำให้ทานอองก็จัดไปจ้า ปอเปี๊ยะทอด อาหารเย็นของอองวันนี้นะคะ ก็ตำถั่วค่ะ แล้วก็ปลาหมึกทอดข้าวเหนียวนะคะ อันนี้นึ่งมาจากบ้าน นี่ก็จะเป็นของคุณสามีนะคะปอเปี๊ยะแต่อองจะกินข้าวก่อนแล้วค่อยห่อปอเปี๊ยะให้คุณสามี เพราะว่านางยังตกปลาอยู่เลยนะคะ นี่มีทุเรียนด้วยนะ ทุกคน เลิศหรูอลังการมาก ให้ดูบรรยากาศข้างนอกแคมปิ้งของเรานะคะ ดีมาก ปอเปี๊ยะของเรานะคะห่อเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เค้กที่เราทำเมื่อวานนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลย ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาลุ้นกันนะคะ หลังจากที่เราตกปลาไปแล้ว เขาก็จะมาหมุนสวิงแบบนี้นะคะ เหมือนคล้ายๆกับลอตเตอรี่บ้านเรา แล้วก็มาดูกันว่าเบอร์ไหนที่จะชนะนะคะ ต่อให้จะได้ปลาตัวเล็ก ก็อาจจะชนะได้นะคะ ตอนนี้เราก็มาลุ้นกัน นี่คือวันที่1นะคะ ของการตกปลา อองได้มา1ตัว คุณสามีได้มา1ตัวนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ใครจะเป็นผู้ชนะและชิงเงินรางวัลสำหรับวันนี้นะคะ เลขที่ออกเลข5ค่ะตอนนี้ 495 กรัมนะคะ ผู้ชนะวันนี้สำหรับการตกปลา สำหรับวันนี้นะคะ ต้องไปนอนก่อนแล้ว ถึงวันนี้เราจะไม่ชนะในการตกปลาวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เราจะสู้ เราจะลุยต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ อองก็ขอตัวไปดู Netflix นะคะ แล้วก็นอนพักผ่อนเพื่อเอาแรงที่จะไฟท์ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้อองโชคดีแล้วก็ ชนะนะคะ ไม่พรุ่งนี้ก็วันมะรืนนี้นะคะ วันมะรืนนี้ยิ่งดีค่ะ <laughs> เพราะว่าวันสุดท้ายนะคะ เงินรางวัลก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิมค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน ตอนนี้ขอตัวไปพักผ่อนไปดู Netflix กันนะคะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ Good night Good morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันที่2ที่เราจะไปตกปลากันค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยนะคะ ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวอองให้ดูข้างนอก ดูน้ำนะคะ แล้วดูฝนนะคะ อากาศไม่ค่อยเป็นใจนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ อองจะได้ปลากี่ตัว ปลาน้ำจืดบอกเลยว่าตกยากมาก ไปดูกันค่ะ Day 2 สู้ๆ วันนี้นะคะ วันที่2ของการตกปลาเราไม่ได้ปลานะคะ อากาศแย่มากๆ ฝนตกหนักมากนะคะ แล้วเรือออกไม่ได้ มีคลื่นแล้วก็มีลมนะคะ เราก็เลยไปตกแค่แป๊บเดียวก็เลยกลับมาที่แคมปิ้งนะคะ ก็ถือว่า มาเที่ยวด้วยมาแคมปิ้งด้วย แล้วก็มาชิลๆนะคะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะลุยต่อค่ะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ สู้ๆอาหารเย็นวันที่2นะคะ หมูกระทะค่ะ เหมือนเดิมนะคะ มาแคมปิ้งก็ต้องคู่กับหมูกระทะจ้า วันนี้นะคะเป็นวันที่3นะคะ วันสุดท้าย วันนี้เราสามารถตกได้3ชั่วโมงนะคะ เขากำหนดให้ตกได้แค่3ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปลุยกันค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เริ่มตก ตอนเวลา 11 โมง ตอนนี้นะคะ ผ่านไปเป็นเวลา เกือบจะ2ชั่วโมงแล้ว เรายังไม่ได้ปลาเลยนะคะ แล้วดูบรรยากาศ ทั้งฝนทั้งลม พายุเข้านะคะ มีแดดแค่ตรงนี้นะคะ จุดเดียว โหทุกคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในการตกปลาที่แม่น้ำใหญ่ขนาดเนี้ย ซึ่งมันยากมากๆเลยมันไม่เหมือนกับแม่น้ำเล็กๆแถวบ้านอองนะคะ ที่แบบว่าตกปลาง่ายมาก ทะเลสาบใหญ่ขนาดนี้นะคะ คิดดูสิคะ เราจะรู้ได้ไงว่าปลาอยู่ตรงไหนทรมานเหนื่อยฝนตก สู้เว้ย เมื่อกี้นะคะ กรรมการที่ เรามาตกปลานะคะ เขาก็เอาไอติมมาแจกนะคะ ขับรถแจกไปเรื่อยๆนะคะ ใจดีมากๆเลย เป็นกำลังใจให้เรา เราก็บอกแล้วว่าสู้ๆนะ ค่ะ ก็เป็นเวลาบ่าย 2แล้วค่ะ เราก็สู้เต็มที่แล้วนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ปลา ฝนตกหนัก ลมแรงมากๆเลยนะคะ หนาวมาก แต่เราก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ปลานะคะ เราก็ได้มาเจอเพื่อนๆ แล้วก็มา อยู่ด้วยกัน พูดคุยกัน ตกปลา ทานข้าวนะคะ ก็คิดซะว่าเป็นการมาแคมปิ้งนะคะ แคมปิ้งด้วย ตกปลาไปด้วยนะคะ ก็ถึงแม้ว่าครั้งนี้ครั้งแรกของเราไม่ได้เงินรางวัลก็ไม่เป็นไรค่ะ ปีต่อๆไปยังมีโอกาสนะคะ เราจะไม่ยอมแพ้ค่ะ เราจะกลับมาอีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะมาชิงเงินรางวัลนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ ขอตัว กลับไปที่แคมปิ้งของเราก่อนนะคะ หิวข้าวมากๆเลย ดู ลมแรงมาก ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะทุกคนกับทริปตกปลา 4 คืน 5 วันนะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ ถึงครั้งนี้นะคะ เป็นปีแรกที่เราไม่ได้รางวัล แล้วเป็นปีแรกที่เรามานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปีต่อๆไปเดี๋ยวเรามาลองกันใหม่นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อองด้วยนะคะ วันนี้อองต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย